ตั้งศูนย์นะครับ ก็มาเจอแจ็คพอตว่ารถทำไมถึงตั้งศูนย์ไม่หายนะครับ ทุกครั้งที่รถเข้ามาตั้งศูนย์นะครับ ทีมงานเรานะครับ อ่ะช่างใหญ่ ล้างมือเสร็จแล้วมานี่เด้อ นะจะบอกว่า ทำไมถึงตั้งศูนย์ที่อื่นแล้วไม่จบมาหาช่างจันแล้วทำไมงานมันถึงจบ แปลกเครื่องตั้งศูนย์ก็เหมือนกันใช้คนตั้งเหมือนกัน มันแตกต่างที่อะไรนะครับ ซึ่งเครื่องตั้งศูนย์ตัวนี้นะ เราเอารถขึ้นมาจับกล้องแล้ว ผมขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ผมเห็นตัวเลขมันแล้วครับว่าคันนี้มีอะไรผิดปกตินะครับ ซึ่งเจ้าของรถนะครับ ก็ ปวดหัวแล้วก็เครียดกับการตั้งศูนย์ พี่ตั้งศูนย์มากี่ครั้งนะพี่บอก FC หน่อยครับ
5 ครั้ง
5 ครั้งใช้เวลาครั้งละกี่ชั่วโมง
ครั้งละ1 ชั่วโมง
แล้วตั้ง5 ครั้งนี่คือวันเดียวตั้ง5 ครั้งใช่ไหมครับ
เปล่าเปล่า
พูดจริงพูดเล่น
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
แสดงว่า5 อาทิตย์
ก็ อ่า
นะครับ นี่แหละครับ วันนั้นพี่ได้ดูคลิปนั้นไหมที่ผมบอกว่ารถฟอร์จูเนอร์มาจากเพชรบูรณ์ ที่บอกว่าตั้งศูนย์มา 7-8 ครั้ง 7 อาทิตย์เหมือนกัน แต่เขารวมเป็นปีนะทีนี้ ไม่จบแต่ตั้งยังไงก็ไม่จบ แล้วมาหาผมผมก็มาขึ้นเครื่องตัวนี้ดูแล้วก็ตรวจสอบดู รถคันนี้เหมือนฟอร์จูเนอร์คันนั้นเลย ไม่ต่างกัน ไม่จบ
เราเป็นที่อะไร
แล้วเขาก็ไปตั้งศูนย์ไม่จบมาหาอาจารย์คืองานจบเลย แต่ใช้เวลาเอาเป็นว่าที่ผ่านมาตั้งศูนย์5 อาทิตย์ไม่หาย แต่มาหาช่างจันใช้เวลา5 ชั่วโมงแล้วมันหาย คือการตั้งศูนย์บางคนว่า แค่ขึ้นไปจับกล้องขันน็อตขันจักขันส่งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วไม่ใช่ครับ การตั้งศูนย์ของช่างจันไม่ใช่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น FC ที่มาหาช่างจันช่างจันอธิบายว่าการตั้งศูนย์ทำไมถึงไม่จบเป็นเพราะอะไรหนึ่งนะครับ เราดูที่ camber ก่อน camber ดีไหมสองมุม toe ดีไหม ถ้าสองสามอย่างนี้ดีนะครับ หรือใกล้เคียง ให้เราไปมองที่ตัวต่อไป นี่ช่างนี้มาดูหน่อยอันนี้ก่อนเร็วโชว์ตัวหน่อย ซึ่งช่างคนนี้นะครับ เพิ่งทำงานได้กี่วันนะครับบอก FC หน่อย
เดือนครึ่งครับ
1 เดือนครึ่ง ผมจะให้คนนี้แหละเป็นคนแก้ให้ เอาคนที่ไม่เก่ง แก้ปัญหาให้พี่ทั้งๆที่พี่ตั้งมาแล้ว5-6 ครั้งไม่จบ ผมจะเอาคนที่ประสบการณ์ น้อยที่สุดแต่ทำงานเก่งที่สุด บางคนทำงานมาปีครึ่ง แต่ฝีมือยังสู้คนเดือนครึ่งไม่ได้ นี่คือช่างจันมองช่างจันมีวิสัยทัศน์ในการมองว่าใครที่สามารถจะเอารถคันนี้อยู่ นะครับรถคันนี้คือตอบโจทย์ได้ง่ายว่า เวลาเลี้ยวซ้ายกินซ้ายเลี้ยวขวาไปขวา แล้วมันไม่ตีกลับ อันนี้คือโจทย์นะ
ครับ
สองเวลายูเทิร์นนะครับ จังหวะยูเทิร์นปุ๊บช่วงแคบๆพวงมาลัยไม่ตีกลับตีกลับแต่ตีช้ามากต้องดึงช่วย มันจะออกไปเลยนะครับ นี่คือคันนี้ช่างจันยังไม่ขับช่างจันรู้หมดแล้วล่ะสาม จังหวะวิ่งเร็วๆความเร็วสัก120หรือ103อ่ะคนขับจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากเก่งตลอดเวลาในการขับ ต้องจับพวงในสองมือ ปกติคันนี้เคยขับแบบชิวๆอันนี้เดียวแตะก็ได้วิ่งความเร็วเป็น110 120 นะหรือจับมือเดียวก็ได้นะวิ่ง110
ครับ
120สบายมาก นะหลังจากนั้นมาพี่เขาทำอะไรก็ไม่รู้ วิ่ง120เหมือนเดิมแต่ต้องจับสองมือ แต่ว่ายิ่งกว่ายานอนหลับเลยยังไง ยิ่งกว่ายาอะไรที่ว่าแก้นอนหลับคือมันแบบมันต้องเก่งอ่ะ
อ่า
ไปซ้ายก็หลุดซ้ายไปขวาก็หลุดขวา
เอาบอกเลยว่าถ้าเป็นช่วงจังหวะจะแซงรถ10 ล้อคันนี้นะเราวิ่งตามตัว10 ล้อแล้วเป็นเลนจะแซง
ไหลเลย
ช่วงนี้มันจะรู้สึกว่าเก่งมาก
ครับ
รู้สึกว่าเหนื่อยมากผมพูดมาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ผมไม่ได้ขับนะผมแค่ดูตัวเลขเนี่ยผมรู้หมดเลยนะครับ
เมื่อวานฝนตกไปไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นจริงมันจะเลื้อย
เออใช่
นะ แล้วก็รถคันนี้โจทย์มีให้เท่านี้นะ ตั้งมาแล้ว5ที่ไม่จบ
ครับ
แล้ววันนี้เรา ตั้งศูนย์มาหลายคันแล้ว เดือนครึ่งตั้งศูนย์ไปกี่คันนับได้ไหม
ประสบ
เฉลี่ยวันละ15คัน
ครับประมาณนั้น
ก็ประสบการณ์กี่คันแล้ว
โอ้ร้อยกว่ากันนะ100 200 กันหลายร้อย
หลายร้อยแล้ว
ประสบการณ์ประมาณ300คันนะพี่นะสมมตินะ แต่กับอีกคนหนึ่งทำงาน1ปีประสบการณ์ตั้งศูนย์3คัน กับคนทำงาน1เดือนครึ่งประสบการณ์300คันพี่คิดว่าใครทำงานเก่งกว่ากัน จริงไหม
จริง
นี่คือผม
เดือนครึ่งเยอะ
ไม่สำคัญว่าใครจะมาแบบไหนผมไม่รู้รู้แต่ว่า
เยอะกว่า 300อีกนะ500 เดือนครึ่ง 500
ใครมีแววไม่มีแววซึ่งคนนี้บอกเลยว่าอนาคตรุ่ง คือเขามีความตั้งใจสูงเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงานเพิ่งมาฝึกงานได้แค่เดือนครึ่งแต่ฝีมือและความสามารถเหมือนคนฝึกมาแล้วประมาณ1ปีครึ่ง นะครับ FC ท่านใดที่อยากจะฝึกงานกับเราอยากจะเรียนรู้กับงานใช้เวลาเพียงน้อยนิดแต่ ชีวิตเราจะดีขึ้นซึ่งเราได้ความรู้ที่ดีขึ้น เมื่อเรามีความรู้ที่ดีขึ้นการงานที่เราดีขึ้นนะ มันจะทำให้ความรู้นี้ติดตัวเราไป
ครับผม
เราใช้ความรู้มากเท่าไหร่เรายิ่งมีประสบการณ์มากเท่านั้นถูกต้องไหม
ครับผม
แต่ถ้าเรามีเงินเราใช้เงินมากเท่าไหร่เงินยิ่งหมดไปเท่านั้น อันนี้เรื่องจริง
ครับ
ต่างกันนะมีเงินใช้มากเงินหมดมากมีวิชาใช้มากเรายิ่งเก่งมากยิ่งเจอ ปัญหามาก ปัญหาของลูกค้าคืองานของเราไม่ต้องกลัวและปัญหาของเราก็คืองานของเราเหมือนกัน แต่ที่สำคัญปัญหาของเราต้องมาปรึกษาคนที่เก่งกว่าจงจำไว้ว่า งานทุกงานที่ทำแล้วเราเจอปัญหาด้วยตัวเราเองอย่าไปปรึกษากับคนที่มีความรู้น้อยกว่าเรา จงจำคำนี้ไว้เลย
ครับ
ทุกปัญหาแม้แต่ปัญหาอะไรก็ตาม ที่เราเจอปัญหาให้มาถามคนที่เก่งกว่าเรา แค่นี้เอง อย่าไปถามคนที่มีความรู้น้อยกว่า เราถามไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ นะ เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้เดี๋ยวจะยกให้เราทำเอาเข้าไปเช็คข้างในเลยเจออะไรบ้างไหมนะครับ นะ FC ท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ มาเลยช่างจันดูปุ๊บรู้ปั๊บ บอกเลยว่าหาย 100% นะครับ ถ้าไม่หายไม่คิดตังค์หรอกเรื่องแค่นี้มันงานจิ๊บๆนะครับ แต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยช่างจันพูดมันง่ายอ่ะแต่ผมตามมาแล้ว 4-5 ที่อ่ะ ไปแต่ละที่นี้คือช่างประสบการณ์กี่เดือนกี่ปีครับ ไม่ต้องบอกชื่อร้านนะ
ระดับ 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 ระดับโตโยต้าบอกว่าเซียนแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่าร้านไหนที่เก่งที่สุดไปมาหมดแล้ว
ก็ไปมาหมด
ร้านไหนที่ว่าดังที่สุดไปมาหมดแล้ว
ใช่
แล้วใครแนะนำมาที่ร้านนี้ครับที่ช่างจัน
ดูในโทรศัพท์นี่แหละ
ครับ และแค่ดูอย่างนี้ทำไมถึงมั่นใจว่ามาที่นี่แล้วหาย
ไม่ดูมาดูแล้วก็ยังดูแล้วก็ยังตั้งที่เดิมอีกกลับไปให้เขาแก้อีก
ครับ
แต่อันนี้มันไม่หายอ่ะ
ครับก็คืออย่างนี้ครับที่มีหลายคน
วันนี้ก็เลยตัดสินใจมา
คิดแบบพี่นะเขาบอกว่าช่างผมตั้งศูนย์มาแล้ว3ที่ไม่หาย
อ่า
ผมวิ่งผ่านร้านช่างจันรถจอดเต็มหน้าร้านเลย ผมกลัว งานออกมาไม่ดีผมกลัว ช่างจันไม่มีเวลาทำให้ผมก็เลยกลับไปแก้ร้านเดิมมันก็ไม่หาย
อ่า
แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนร้านใหม่ก็ไปวนไปวนมาวนมาวนไป มันก็ไม่หาย
บ้านผมอยู่สาธุประดิษฐ์นะ
สาธุประดิษฐ์
ละแวกนั้น5 ล้าน
แถวนั้นแหละผมรู้หมดเลยว่าซอย16 17อันนั้นร้านยางเยอะแยะมากเลย
อ่า
นะครับเพราะว่าผมก็เคยอยู่สาธุประดิษฐ์มาก่อน
ข้ามไปบุคโลก็ข้าม
แถวบัวคโลก็เก่ง
อ่าใช่
ครับแถววงเวียนใหญ่ก็เก่งแล้วก็แถวสี่แยกมหาสวรรค์ก็เก่งแล้วก็แถวดาวพระนางเขาก็เก่ง
เนี่ย สี่แยกมหาสวัสดิ์ตรงข้ามโรงพยาบาลทหารเรือ
ใช่นั่นรู้จักนะครับแถวนั้นก็
นั่นแหละไปสองครั้ง
ไม่เป็นไรคือเขาไม่จบที่โน่นแต่มาจบที่นี่นะครับ อ่ะแล้วเรามาลุ้นกันตอน ใช้งานนะครับตอนใช้งานว่า
โอเค
จะเป็นยังไงนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ให้เวลาครึ่งวัน แล้วผมจะ ให้พี่ดูทุกตารางนิ้วเลยว่าผมทำอะไรบ้างเผื่อได้ความรู้นี้แล้วพี่ก็ไปบอกร้านยางที่ไปตั้งมาว่าเขาทำแบบนี้แล้วมันหายเขาทำนี้แล้วมันหายเผื่อได้ไปถ่ายทอดวิชาให้กับ เพื่อนๆด้วย
ได้
นะครับช่างจันไม่หวงวิชาขอแค่ว่าพี่มี เวลาพอจะนั่งเฝ้านั่งดูนั่งเรียนรู้กับเราไหมพี่เรียนรู้แค่ครึ่งวันแต่เหมือนเรียนรู้มาทั้งอาทิตย์ทั้งเดือน นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องงานตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับช่างจันนะครับบางคนบอกว่าวุ้ทำไมลูกค้าเยอะจังผมมาแล้วจะได้ทำไหมผมมาแล้วจะได้ดูแลให้ผมไหมจริงๆแล้วงานที่มีปัญหาหนักที่สุดงานที่ทำแล้วไม่จบนั่นแหละคืองานของช่างจัน ช่างจันชอบงานที่ยากๆ
ก็ผมดูคลิปที่ว่ายังไม่มาเพราะอะไรป่ะก็ช่างบอกว่า
ครับ
มาจองคิวตั้งแต่ตี 5ผมเลยเกาหัวเลย
มันเรื่องจริงเลยนะ
<laughs> แล้วเสร็จแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาดู
ครับ
เห็นบอกวันธรรมดายังว่างอยู่นะมีช่องว่างผมก็เลยตัดสินใจมาเลย
ครับ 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 อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอารถไปลองก่อนนะครับ
เออ
ลองเสร็จแล้วก็จะรถขึ้นไปฝั่งโน้นนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ทำเดี๋ยวผมจะจดรายการให้ว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็จะบอก FC อีกทีหนึ่งว่ารายการที่ผมทำมีอะไรบ้าง ก็คือเกี่ยวช่วงล่างนี่แหละครับ คือเขา ใช้มาไม่ถูก
อืม
บอกได้แค่นั้นแหละคือ รถคันนี้ทำลูกหมากมาดีมากทำช่วงล่างมาดีมาก แต่ผิดพลาดแค่นิดเดียว นะครับ มันมีอะไรบางอย่างผิดพลาดมันก็เลยมีอาการแบบนี้นะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เดี๋ยวช่างจันจัดการให้ พี่มาถูกที่แล้วล่ะ
โอเค มันขับไม่ได้ไงมันถึงได้มา
ถ้า ครับ ขนาดผมไม่ได้ขับ ผมพูดถูกทุกอย่างไหมล่ะ นี่ไม่ได้ขับ ไม่ใช่เจ้าของรถนะไม่ได้ขับ แต่ผมรู้เลยว่าคันนี้ขับแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วบางคนบอกว่าช่าง ผมอยากจะทำช่วงล่างแบบคันนี้คันนี้ทำช่วงล่างมาหมดเลย แต่ขับไม่ดี ผมอยากจะช่างจันทำช่วงล่างให้ผม เอาแบบให้มันขับดี แล้วเราจัดให้เลย นะครับ เพราะว่าเรามีลูกหมากเอารถลงเลย เรามีลูกหมาก เรามี บูชปีกนก เรามีอุปกรณ์ในการเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวทีนี้ขอเอารถไปลองก่อน คือรถคันนี้ต้องผ่านมือช่างจันก่อน ต้องลองขับก่อน พอลองขับเสร็จปุ๊บผมจะให้คนที่ประสบการณ์เดือนครึ่ง ลงมือทำ นะทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองรอบสอง ลองรอบสองผมจะไปกับเจ้าของรถนะครับ โอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวรอบนี้ผมไปกับช่างก่อน
อ่า
เพื่อจะไปด้วยกันก็ได้ ไปช่างขึ้นรถไปลองแล้วกันนะครับ ใครอยากจะฝึกงานมาเลยครับ มาฝึกงาน จริงๆเอาฝึกงานถ้าตั้งใจจริงนะครับ ฝึกงานแค่3 เดือนก็เก่งแล้ว แต่ถ้าเด็กอายุไม่เกิน18 ปีไม่รับฝึกนะ เพราะว่ามันดื้อ นะมันบอกไม่ค่อยฟัง
อ่า
นะ คนที่อยากจะเป็นเจ้าของร้าน อยากจะเก่ง อยากจะ ได้ความรู้มาฝึกเดี๋ยวเราสอนให้นะครับ